ค่ะตรงปกเกินคาดอ่ะตื่นเช้ามารถยกมาถึงบ้านเลยดีใจกันทั้งบ้านค่ะ
429,000 บาทนะครับผม ฟังไม่ผิดครับ 429,000 บาท ได้รถปี 2014 เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ บอกเลยว่าน่าใช้มากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้โปรรถบ้านนะครับผมมีรถครอบครัวน่าใช้คันหนึงเข้ามาใหม่ครับ เป็นรถ SUV นะค่าย Mazda นะครับ วันนี้เป็น Mazda CX-5 นะครับผมเป็นตัว 2.2 XDL ปี 2014 นะครับผมตัวท็อปที่สุดเครื่องยนต์ดีเซลของ Mazda คันนี้กันนะฮะใครกำลังหารถ SUV เครื่องยนต์ดีเซลของค่าย Mazda นะครับแล้วก็ปีไม่ใหม่มากนะครับราคาเบาๆครับผมนี่ครับคันนี้บอกเลยว่าราคาถูกใจแล้วก็สภาพสวยงามมากๆเลยนะครับประวัติศูนย์ตรงทุกระยะเป็นสีน้ำเงินสวยงาม Sky Blue Mica นะครับเดิมๆโรงงานเลยนะฮะเดี๋ยวนี้ผมจะพามาชมนะครับว่าสภาพโดยรวมออปชั่นต่างๆ มากน้อยแค่ไหน วันนี้มาชมเลยครับ คันนี้เป็น CX5 นะครับหรือเขาเรียกว่าโฉมนี้เป็นโฉม Tribute นะฮะจะยังไม่ใช่โฉมใหม่นะครับผมแต่ว่าออปชั่นเขาโอ้โหเยอะแยะมากมายนะฮะนี่ครับกระจังหน้าของเขานะฮะจะมีเซ็นเซอร์ 4 ตัวนะครับผมนี่ฮะดูจากโลโก้ของเขาได้เลยครับข้างๆโลโก้มันจะเป็นตะแกรงรังผึ้งเนาะเป็นลายสปอร์ตเห็นไหมฮะมันจะมีเซ็นเซอร์สีดำอยู่ 2 จุด แล้วก็ตรงกันชนหน้าอีก 2 จุดนะฮะ สภาพสวยสดงดงามมากๆรถมีเก็บสีบ้างครับประปรายนะครับ แต่การันตีโครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะฮะด้านล่างมีไฟตัดหมอกในตัวนะครับผมมีตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวที่ฉีดน้ำโคมไฟหน้าด้วยนะครับ แล้วโคมไฟหน้าครับ เราทำความสะอาดขัดใหม่หมดเลยนะครับ นี่ไม่มีแตกรายงานเลยครับ ส่งเก็บให้เรียบร้อยครับผมนี่สวยใสไฟหน้าโปรเจคเตอร์สวยงามมากๆนะครับไฟในตัวนะครับผมตัวนี้ยังไม่มีไฟ daytime running light นะครับ แต่ว่าการันตีว่ารถสวยแน่นอนนะครับ สี Sky Blue Mica นะครับ นี่เป็นสีอย่างนี้เลยครับ เดิมโรงงานนะครับ มีเก็บบางชิ้นนะฮะแต่การันตีทุกอย่างเป็นโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะครับผม มาดูล้อแม็กสเปคยางกันบ้างนะครับ คันนี้ใช้ยางของโอตานินะครับ สเปคเขา 225 55 R19 นะครับ ยางก็เป็นปี 2020 นะครับ เป็นยางปลายปีนะสัปดาห์ที่ 45 นะครับผม ดูจากสะพานยางครับ ดอกยางถือว่ายังดีมากๆนะครับเนี่ยกดไปยางยังนิ่มเลยฮะ แล้วก็ตามซุ้มล้อครับผม ซุ้มล้อเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ พลาสติกเดิมอยู่ครบหมด โช้คสปริงของเดิมของเขาอยู่แล้วนะครับ ดิสเบรกคู่หน้าครบนะครับ จานเบรกทุกอย่างอยู่สภาพดีฮะ โอเคเลยครับสวยงามนะฮะล้อแม็กก็จะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานทั่วไปนะครับ มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับกระจกหูช้างเขานะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำด้านล่างนะฮะจะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้เป็น LED นะครับผม กันสาดเดิมโรงงานนะครับติดมาจากโรงงานเลยนะครับ เมื่อเปิดประตูจะเป็น smart key นะครับก็จะเป็นตัวแบบว่ากดปุ่มตรงนี้เพื่อล็อกรถหรือเปิดรถก็ได้นะครับผมนี่ ด้านในครับถือว่ายังใหม่นะครับ นี่ครับพลาสติกสีดำตัดกับหนังสีดำนะครับสวยงามมากๆเลย ด้านข้างเขาเห็นไหมครับเนี่ยครับความดีไซน์ของ Mazda เขาจะใส่โครเมียมตรงนี้มาแล้วก็จะเป็นพลาสติกสีดำแบบนี้นะครับมี texture นะเห็นไหมฮะ สวยงาม โครงสร้างเขานะครับก็รถสวยรถเดิมครับผมมีเก็บสีมานะครับแต่ประตูไม่เคยถอดนะครับนี่ครับสวยๆงามๆเลยนะฮะ โครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมนะครับดูเม็ดอาร์คกัน นี่ครับเม็ดอาร์คเนี่ยยิ่งดูง่ายครับผมถ้ารถมีการเคาะทำใหม่มาเม็ดอาร์คจะไม่ใช่แบบนี้นะฮะเนี่ยลองเอานิ้วมาลูบดูได้เลยครับตามสันด้านในนะครับนี่คือของเดิมทางด้านบนกับด้านข้างของเขานะฮะ เดิมหมดเลยนะครับนี่ ผมจะให้ดูตรงนี้เพราะว่า Mazda มันจะมีตรงนี้ เป็นตัวเขาเรียกว่า mark ของตัวหุ่นยนต์คีบจากสายการผลิตของป้ายแดงนะครับถ้ายังอยู่แสดงว่ารถเดิมรถไม่มีรถอัดข้างมาแน่นอนนะฮะ ด้านในนะครับผมเบาะไฟฟ้าจะเป็นเฉพาะคนขับนะครับเบาะคนนั่งจะไม่ใช่ไฟฟ้านะครับเป็นเบาะหนังเดิมโรงงานเห็นไหมครับว่าเขาจะเดินด้วยด้ายแดงนะครับเป็นเบาะแบบเขาเรียกว่าผมจะบอกว่าสปอร์ตก็สปอร์ตเนาะมันดูพรีเมียมมากเลยนะฮะ นี่สวยงามแล้วก็ คันนี้ลูกค้าเก่าใส่พรมเข้ารูปมานะครับรถของเขามันเป็นเบาะดำแดงเนาะนี่พรมก็เป็นดำแดงสวยมาก หรูหราเลยครับเจ้าของเก่าใส่มาให้ครบเลยแล้วก็ ประตูด้านหลังนะครับนี่ครับก็จะมีเก็บสีมาบ้างเนาะทางด้านบนและด้านล่างนะครับแต่ว่า ไม่เคยถอดประตูไปทำนะครับ นี่ครับแผงประตูด้านหลังนะครับพลาสติกต่างๆหนัง สภาพเดียวกันนะครับสวยงามแต่ว่าข้างหลังเนี่ยจะไม่มีโครเมียมจะเป็นพลาสติกแบบนี้นะครับผม นี่ฮะก็มาดูนี่กันกลมเดิมเองสวยตอกชัดนะครับจะไม่มีตรงไหนเคาะทำขึ้นมาใหม่นะครับ การันตีโครงสร้างเดิม 100% นะครับผมเบาะด้านหลังนะครับผมนี่ก็ เป็นเบาะเดิมจากโรงงานนะครับผมสภาพสวยเลยฮะนี่ครับเบาะดำด้ายแดงนะครับ นี่แล้วก็มีที่พักแขน มีที่วางแก้วด้วยนะครับ นั่งสบายครับผมเบาะก็สามารถพับลงมาได้นะฮะนี่ ผมปิดตรงนี้ให้เพราะก็พับลงมา นี่ครับเป็น 60-40 นะครับเบาะก็จะพับยาวราบเลยเพราะว่าอันนี้ก็คือใส่พรมเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฮะสวยๆงามๆ นี่ สวยงามมากๆเลยฮะ ยางหลังฝั่งซ้ายนะครับผมเป็นยางโอตานิสเปคเดียวกันนะครับยางปี 2020 เหมือนกันนะครับผมถือว่ายางดีเลยครับดอกยางยังเต็มๆนะฮะดิสเบรก4ล้อครบนะครับล้อแม็กก็จะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานทั่วไปนะฮะแต่ถือว่าน้อยนะครับ โช้ค4ต้นเป็นโช้คเดิมจากโรงงานนะครับเจ้าของเก่าดูแลดีมากนะครับไม่ได้มีการ modify ใดๆทั้งสิ้นนะครับไฟด้านท้ายนะครับเขาจะเป็นโคมไฟเดิมจากโรงงานนะฮะนี่ก็เปลี่ยนไฟมานะเห็นไหมด้านใน นะครับแล้วก็ไฟเบรกนะครับเป็นไฟดวงใหญ่เลยไฟขออยู่นี่นะฮะเพจ CX5 นะครับก็ AWD เขาเรียกว่า All Wheel Drive คือขับ4นั่นเองนะครับผม นี่ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะเซ็นเซอร์ท้าย4จุดครบเลยครับไฟท่อออกคู่นะครับคันนี้มีกล้องถอยหลังในตัวนะครับ ฝาท้ายเปิดได้เลยครับแต่ไม่ใช่ไฟฟ้านะฮะ นี่ครับมาดูนี่ น็อตฝาท้ายนะครับน็อตฝาท้ายเดิมนะครับด้านซ้ายกับด้านขวานะครับผมเดิมหมดเลยนะครับ ตะเข็บต่างๆเห็นไหมรถสวยนี่สวยมาก ด้านหลังนี่มีพรมนะครับพรมเข้ารูปนะครับเป็นพรม ลายดำแดงสวยมากสวยงาม เปิดออกมาดูยางอะไหล่กันสักหน่อยมีไหมนี่เปิดแบบนี้เลยครับผม ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับเปิดซีลกาวให้ดูครับผมนี่ฮะยกโฟมออกให้ดู ซีลกาวเดิมโรงงานต้องเป็นแบบนี้นะครับ Mazda CX-5 นะครับถ้ารถสีน้ำเงินซีลกาวต้องเป็นสีนี้นะครับ แล้วเห็นไหมครับว่าไม่ได้มีการเชื่อมใหม่ทำใหม่นะครับนี่คือซีลกาวเดิมโรงงานหมดเลยนะฮะ นี่ครับเปิดให้ดูด้านท้ายเหมือนกันนะครับทางด้านท้ายด้านข้างเปิดให้ดูได้หมดนะครับตัวแม่แรงตัวขันบล็อกต่างๆอยู่ครบนะครับแล้วก็ยางอะไหล่ของเดิมก็ยังอยู่ครบนะฮะ รถสวยครับคันนี้ดีเซลไม่ต้องกลัวฮะรถไม่ติดแก๊สอยู่แล้วนะครับผม สภาพสวยงามมากครับแล้วคันนี้มันเป็น5ที่นั่งนะครับ CX5 จะทำเป็นแค่5ที่นั่งนะฮะ ถือว่ามีพื้นที่ในการใช้สอยค่อนข้างเยอะนะครับใส่ของต่างๆได้มากมายนะครับผม โอเคเลย นี่ฮะ ด้านท้ายก็จะมีสปอยเลอร์เนาะนี่แล้วก็ไฟเบรกดวงที่3เป็นครีบฉลามด้วยนะครับผม มาดูยางหลังฝั่งขวานะครับก็จะเป็นสเปคด้วยกันยางโอตานิสเปคด้วยกันหมดเลยครับยาง4เส้นสเปคด้วยกันหมดนะครับยางปีเดียวกันนะครับช่วงล่างสวยครับแชสซีเดิมไม่มีตัดผุไม่มีตัดตกตัวถังนะครับโครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยหมดเลยนะฮะ ประตูหลังฝั่งขวานะครับเห็นไหมครับว่ามันยังอยู่ครบหมดเลยนะฮะนี่สวยงาม ตะเข็บต่างๆอยู่ครบหมดนะฮะเบสอาร์คสวยนะครับผม มาดูครับประตูหลังฝั่งขวานะครับนี่ครับแผงข้างประตูเดิมๆเลยนะฮะ นี่สวยงามๆ ฝั่งคนขับมีอะไรบ้างครับผมนี่มาดูนี่เลยประตู หลังฝั่งขวานะครับไม่เคยถอดไม่เคยแกะมานะฮาร์ดบนด้านล่าง นี่ก็จะมีสติกเกอร์ลมยางนะครับส่วนอันนี้สำคัญมากครับเขาเรียกว่าเลขเพจตัวถัง เลขตัวถังอยู่ตรงนี้นะครับผมตรงตามเล่มนะครับห้ามมีการถอดหรือแปะใหม่นะครับจากไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับ อันนี้คือถ้ามันมีการถอดมาสันนิษฐานเบื้องต้นรถมันมีอุบัติเหตุด้านข้างเข้ามานะครับแต่ทางร้านนี่คือไม่มีนะครับนี่คือเพจเดิมเลยไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับผม แล้วโครงสร้างครับนี่นะครับรถไม่เคยโดนข้างมานะครับก็แสดงว่ารถผมก็ต้องเดิมแน่นอนนี่ครับเม็ดอากลมเดิมเป็นสวยเลยนะครับทางด้านบนกับด้านข้างนะครับเดิมๆสวยๆเลยฮะ นะครับแผงข้างประตูนะครับผม เดิมๆเลยจอยสติ๊กพับเก็บกระจกหูช้างได้นะครับปรับซ้ายขวาได้หมดเลยนะครับผมตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะ กระจกไฟฟ้าออโต้เฉพาะคนขับนะครับที่แบบกระจกไฟฟ้าธรรมดามีช่องเก็บของบ้างนิดหน่อยนะครับแล้วก็เบาะฝั่งคนขับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับเบาะไฟฟ้าเฉพาะคนขับนะครับผมแบบนี้มีก็ตามมาใช้งานทั่วไปครับมันมีการนั่งมาอยู่ครับก็สึกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเราเสริมฟองน้ำให้ใหม่หมดแล้วนะครับผม แล้วก็ออปชั่นเขาเยอะนี่ครับคือตัวท็อปอะมันจะมีอย่างนี้เปิดปิด traction control นะแล้วก็ตัวเตือนลมยางนะครับผม i stop แล้วก็ FS FS นี่คือเวลาเราเลี้ยวอะไฟหน้ามันจะเลี้ยวตามของเรานั่นเองครับคือพวกนี้มันใช้งานได้ตามปกติครับเพราะตัวท็อปมันต้องมีหมดเลยแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวก่อนจะมาดูออปชั่นด้านในนะผมพาไปดูห้องเครื่องของเจ้าคันนี้ว่าจะมีอะไรบ้างไปดูครับเปิดมาให้ดูกันเลยนะครับห้องเครื่องของเจ้า Mazda CX-5 คันนี้นะครับ โครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมครับมีเก็บสีมาอย่างที่ผมแจ้งครับฝากระโปรงมีเก็บสีมาเนาะแต่ไม่ต้องกังวลครับเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับนี่สติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ ก็เนี่ยครับ ตาม Mazda ของเขานะครับยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนฝากระโปรงนะครับนี่คือฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับมีเก็บสีนิดหน่อยจากการใช้งานของทั่วไปนะครับเพราะว่าเจ้าของเก่าเข้าศูนย์นะครับมันเก็บสีจากศูนย์มานะครับแล้วก็เพราะว่าเนี่ยซอกด้านในคือเดิมหมดนะครับ ตามแก้มต่างๆก็คือเดิมนะครับ สวยงามเบ้าโช้คเห็นไหมครับ เบ้าโช้คต่างๆ เดิมๆเลยเม็ดอาร์คสวยงามมาก ไฟหน้ามีถอดเพราะว่าผมถอดไปขัดนะครับผมซ้ายขวาสภาพเดียวกันนะครับการันตีเหมือนกันรถสวยนะครับนี่ เดิมๆเลยนะฮะ เบ้าโช้คที่มันเป็น marking QC ยังอยู่ครบนะครับ นี่ครับแล้วพวกตามกล่องต่างๆนะสภาพเดิมหมดเลยนะครับคันนี้ครับเอาการันตีนะครับว่ารถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีพลิกคว่ำแล้วก็ไม่มีตัดตกตัวถังนะโครงสร้างเดิม 100% นะการันตีได้หมดเลยครับถ้ารถไม่ตรงตามที่ผมแจ้งยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับผม ห้องเครื่องนะครับเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,200 ซีซีนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่แบบว่าขับสนุกขับดีมากๆเลยนะครับ ระบบระบายความร้อนดีครับ มีตัวนี้มีกรองอากาศเนาะแล้วก็หม้อน้ำนะครับสังเกตหม้อน้ำของ Mazda นะครับ Mazda มันจะเป็นหม้อน้ำแบบว่าแบบใสน้ำเขาจะเป็นสีเขียวนะครับถ้าเป็นน้ำแบบนี้ Mazda เขาเคลมว่ามันเป็น long life แบบว่าตลอดอายุการใช้งานนะครับก็คือแบบว่าไม่ต้องกลัวว่ามันจะพร่องหรือมันจะหายไปนะครับนี่ก็คือเขาเติมไว้นี่คือ เขาเคลมว่าของเขาดีที่สุดนะครับผมนี่ก็ ส่วนใหญ่มันน่าจะต้องเป็นน้ำสีนี้นะฮะ เราก็มาดูน้ำมันเครื่องซะหน่อย น้ำมันเครื่องยนต์ดีเซลอ่ะมันจะมีความดำอยู่แล้วนะครับปกติแต่ว่าสังเกตก็คือว่าเนี่ยดูความลื่นของเขาถ้ามันยังลื่นแบบนี้แสดงว่าน้ำมันเครื่องปกตินะครับแต่ถ้าเกิดว่าดำแล้วเหนียวว่าบอกว่าไม่ไหลมาแล้วน่ะเตรียมตัวเปลี่ยนได้เลยนะครับน้ำมันเครื่องของคุณได้เวลาแล้วนะครับ แต่คันนี้นะครับซื้อทางนั้นไปนะครับก็ เรา เปลี่ยนน้ำมันเครื่องฟรีนะครับสำหรับลูกค้าออนไลน์นะครับจองออนไลน์ซื้อออนไลน์ดู YouTube ดู Facebook ของเรานะครับ เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ฟรี1รอบนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องดีเซลเปลี่ยนกรองน้ำมันดีเซลให้ใหม่1รอบเลยนะครับแล้วก็ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับจัดให้เลยครับผมเพียงบอกว่าจองออนไลน์มานะครับผม นี่ครับก็คือห้องเครื่องเขาสวยงามมากๆนะครับแบตเตอรี่ต่างๆนะครับก็เป็นแบตเตอรี่ใหม่นะนี่เป็นแบตเตอรี่ของ FB แบตเตอรี่นะครับผม คันนี้ไม่เคยมีการจูนเครื่องยนต์ไม่ได้มีการทำเครื่องยนต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกอย่างเป็นของเดิมจากโรงงานหมดนะครับแล้วก็ประวัติศูนย์ไมล์ตรงด้วยนะครับคันนี้ใครหารถสภาพดีๆสวยๆสักคันหนึ่งนะครับเป็นเครื่องดีเซลของ Mazda นะครับนี่คันนี้ผมว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับผมเดี๋ยวไปดูออปชั่นด้านในของเจ้า Mazda CX-5 นะครับว่าจะมีอะไรบ้างนั่งสบายไหมเลขไมล์เท่าไหร่ไปดูครับ คันนี้เป็น push start แล้วนะครับผมกดได้เลยครับ คันนี้นะครับเลขไมล์198,000นะครับรับประกันไมล์แท้นะครับรถประวัติศูนย์ตรงทุกระยะเลยนะครับเจ้าของเก่าดูแลดีมากนะครับ สภาพโดยรวมด้านในนะครับผมก็ โอเคนะครับความปลอดภัยก็คือแอร์แบ็กคู่หน้าครบเลยนะครับ คอนโซลกลางคอนโซลหน้าเนี่ยมันตรงนั้นมันเป็นหนังนะฮะ จะเป็นหนังหมดเลยนะครับ หนังเขาไม่แตกไม่หักนะครับ เอาก็นี่โซนด้านล่างนี้จะเป็นโซนวิทยุนะครับจะมีกล้องหลังในตัวนะนี่พอเข้ากล้องหลังปุ๊บมันจะมีเสียงตี๊ดนะครับมันเป็นเซ็นเซอร์ท้ายเนาะ แล้วก็ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นเล่นเครื่องเสียง AM FM Bluetooth ต่อได้หมดเป็น touch screen ได้ด้วยนะครับนี่ นะครับต่อได้หมดเลย แอร์นะครับเป็นแอร์แบบว่านี่ครับแอร์มือหมุนเนาะแต่เป็นแอร์ออโต้นะอุณหภูมิปรับ dual ได้ด้วยนะครับ นี่ฮะเดิมๆเลยเกียร์จะเป็น PRND ทั่วไปแล้วเป็นเกียร์ขั้นบันไดนะครับผมนี่ก็ใช้งานง่ายครับ มี manual ให้เล่นด้วยนะครับนี่ แต่ว่า ไม่มี paddle shift นะแต่ว่าจะเล่นเกียร์ตรงนี้ได้นะครับ โอเคเป็นมือเป็นแบบมือธรรมดานะครับยังไม่ใช่ไฟฟ้านะ คอนโซลกลางก็จะมีนี่ครับ ใส่แก้วได้2ใบนะครับที่พักแขน ต่อ USB ได้นะครับปลั๊ก power outlet ตรงนี้นะครับผมนี่2จุดตรงนี้นะครับผม นี่ฮะโอเคเลยแล้วก็มัลติฟังก์ชันพวงมาลัยใช้ได้หมดนะครับเครื่องเสียงคู่หน้าเป็นของ Bose นะครับเนี่ยเครื่องเสียง Bose นะครับผม คู่หน้าเป็นของ Bose หมดเลย เครื่องเสียงถือว่าใช้ได้ครับ Mazda นี่เขา co กับ Bose อยู่แล้วถ้าเป็นพวก Toyota มันจะไป co พวก JBL เนาะ โอเค มัลติฟังก์ชัน2ฝั่งครบนะครับฝั่งซ้ายควบคุมเสียงฝั่งนี้นะครับรับสายวางสายได้หมดฝั่งขวาก็ cruise control นะครับใช้งานง่ายนะครับหน้าจอก็ไม่มีคำเตือนอะไรนอกจาก น้ำมันจะหมดนะครับอย่างเดียวเลยที่เหลือก็ปกติหมดนะครับ สภาพโดยรวมโอเคครับพวงมาลัยก็คือของเดิมหมดเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยไฟติดหมดนะครับก็คือเจ้าของเก่าเปลี่ยนไฟตรงนี้มานะเป็นไฟเต็มนะฮะแบบนี้ ก็จะมีลงอักขระนิดหน่อยนะครับ ก็โดยรวมถือว่าสวยครับ แล้วก็เป็นรถบ้านนะครับสภาพดีเลยนะฮะใครตามหาอยู่ใครรอรีวิวนะครับรอดูคลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับผมบอกไว้ว่าสวยนะครับ แล้วก็สภาพดีมากนะครับเลขไมล์ก็ถือว่ากลางๆนะครับรถประวัติศูนย์ตรงระยะแบบนี้ก็ซื้อไปก็ดูแลง่ายนะครับผมแถมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ฟรีหนึ่งรอบด้วยนะครับผมราคาเท่าไหร่ไปชมครับ ราคาของเจ้า CX5 2.2 XDL ปี 2014 คันนี้นะครับ ผมขายราคาเพียงแค่ 429,000 บาทนะครับผม ฟังไม่ผิดครับ 429,000 บาท ได้รถปี 2014 เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ บอกเลยว่าน่าใช้มากๆเลยนะครับ ตอนนี้ราคาไม่แรงนะครับ แล้วก็ทางร้านนะครับหารถสภาพสวยๆมาให้หมดเลยนะครับ โครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมเลขไมล์แท้นะครับ ประวัติศูนย์ตรงทุกระยะนะครับผม แถมใครซื้อออนไลน์แถมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้อีกหนึ่งรอบด้วยนะครับผม หากสนใจซื้อทำยังไงครับผมหากซื้อสดนะฮะและไม่สะดวกเดินทางมาบนเองใช่ไหมครับ สามารถแชร์ location นะครับชำระเงินครบครับรอครับบนที่หน้าบ้านได้เลยครับอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลเรามีบริการส่งรถสั่งถึงหน้าบ้านฟรีนะครับผม จากไฟแนนซ์นะฮะโอนมัดจำจองเข้ามาครับทางร้านจะมีเจ้าที่ไฟแนนซ์โทรติดต่อเพื่อเซ็นเอกสารนะครับเอกสารครบไฟแนนซ์ผ่านนะครับก็บริการส่งรถตรงถึงหน้าบ้านฟรีนะครับเพื่อนๆนะครับคนไหนที่เคยเป็นลูกค้าของโปรรถบ้านนะครับช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยครับว่าทางร้านโปรรถบ้านซื้อรถไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับตรงปกไหมบริการเป็นยังไงไหนช่วยคอมเมนต์กันบอกหน่อยนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนที่บอกว่าอยากซื้อออนไลน์กับโปรรถบ้านยังไม่มั่นใจนะครับก็ช่วยกันคอมเมนต์บอกหรือว่าเข้าไปดูที่ Facebook นะครับดูจากรีวิวของผมได้นะครับลูกค้ารีวิวไว้หมดนะครับว่าบริการเป็นยังไงส่งรถจริงรถสวยตรงตามปกนะฮะเราเน้นบริการครับผมแล้วก็ซื่อสัตย์แล้วก็ซื่อตรงต่อลูกค้าทุกคนนะครับผมไว้วางใจได้ครับแล้วก็แน่นอนครับเรามีหน้าร้านนะครับตรวจสอบได้หมดเลยนะครับผม ฝากช่องทางติดต่อนะครับไม่ว่าเป็นทาง Facebook YouTube TikTok นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ครบทุกช่องทางเลยนะแล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางโปรรถบ้านนะครับผมไม่ว่าเป็นผมรีวิวหรือว่าพี่ปิ้นรีวิวนะฮะหรือว่าใครรีวิวนะครับผมก็ถ้าชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะฮะรถเข้าใหม่ทุกวันนะครับถ้าชอบสนใจคนไหนก็รีบติดต่อเข้ามานะครับเพราะว่าสภาพดีๆแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับผมโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ